สวัสดีครับ พบกับจ่าเอ็มนะครับจ่าเอ็ม MU Nine อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวอีกครั้งนะครับ แจ้งข่าวอีกครั้งนะครับ ก็มี FC นะครับ ใจดีนะครับ FC สายบุญนะครับ พี่อ้นนะครับ พี่อ้นรัติมานะครับ จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็ได้โอนเงินผ่านจ่าเอ็มมานะครับ จะเลี้ยงหมูกระทะทีมงานลุงพลนะครับ ทีมงานลุงพล พรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับ วันศุกร์นะครับพรุ่งนี้ตอนเย็นเอ็มจะเดินทางไปบ้านลุงพลนะครับ ก็พี่อ้นก็ได้โอนเงินโอนเงินผ่านจ่าเอ็มมานะครับ เอ็มก็จะซื้อเข้าไปนะครับจ่าเอ็มจ่าอาร์ตแล้วน้องปาล์มนะครับ ก็จะซื้อหมูกระทะ เข้าไปกินกันนะครับ ที่บ้านลุงพลนะครับ ฝากกระจายข่าวด้วยนะครับ ฝากกระจายข่าวให้ไปถึงทีมงานลุงพล ทุกๆทท่านนะครับ ฝากกระจายข่าวให้ไปถึงทีมงานลุงพลทุกท่านนะครับ ว่าพรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับ เน้นย้ำนะครับวันศุกร์พรุ่งนี้วันศุกร์ตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวเอ็มจ่าเอ็มจ่าอาร์ตน้องปาล์มจะซื้อหมูกระทะนะครับ เข้าไปกินกันที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ บรรยากาศท้าลมหนาวนะครับ หมูทะท้าลมหนาวนะกกอกนะครับ หมูกระทะท้าลมหนาวนะกกอก ก็ขอขอบคุณพี่อ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่อ้นระติมานะครับ จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ฝากขอบคุณพี่อ้นละติมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เลี้ยงหมูกระทะทีมงานนะครับ ก็ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เครื่องทำน้ำอุ่นก็จะไปคุยกับลุงพลนะครับ กับป้าแตนนะครับ ซึ่งก็เป็นคนคนเดียวกันนะครับ ที่จะซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ ผม ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ฝากกระจายข่าวด้วยนะครับ ฝากกระจายข่าวด้วย ฝากแชร์ ฝากแชร์ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กระจายข่าวนี้ด้วยนะครับพรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับ เจอกันนะครับ หมูกระทะหน้าบ้านลุงพลนะครับ ท้าลมหนาวที่กกอกแน่นอนครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมสวัสดีครับ